สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Challenge Trade นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงในเชิง mindset จิตวิทยาสำหรับผู้เริ่มต้นเข้ามาเทรดในตลาด ซึ่งจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการเทรด โดย mindset ที่ดีจะเป็นการเปรียบเสมือนการติดกระดุมเม็ดแรกที่เราต้องเน้นให้ถูกต้องก่อน ก่อนที่จะเข้าไปทำการเทรดในตลาดจริงๆ mindset ที่ หนึ่ง การขาดทุนเป็นสิ่งที่ดีมากกับการเข้ามาเทรดครั้งแรกๆกับผู้ที่เริ่มต้น เพราะจะทำให้รับรู้ว่าการเทรดไม่ใช่เรื่องง่ายและจะนำเอาการขาดทุนสูญเสียเงินมาเป็นสิ่งที่จะพัฒนาให้ผู้เทรดมีการเรียนรู้เพื่อนำไปสร้างเป็นประสบการณ์เกิดขึ้นมาให้กับตัวเราเอง และแน่นอนว่าการเสียเงินไม่ใช่เรื่องสนุกและไม่เป็นที่พอใจของทุกคนแน่นอน แต่ในตอนสุดท้ายเราจะรู้ว่าการได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากการสูญเสียนั้นให้ประโยชน์มากกว่าที่เราจะเทรดในตอนที่ชนะในครั้งแรกๆ เพราะนั่นจะทำให้เรารู้ว่าถ้าทำในสิ่งเดียวกันอีกครั้งในแบบที่เคยทำมาแล้วแล้วเกิดการขาดทุนเราก็จะไม่เข้าไปทำให้เกิดซ้ำขึ้นมาอีกในอนาคต Mindset ที่ สอง บัญชี demo ในการนำมาใช้ทดสอบการเทรดในช่วงเริ่มต้น จะไม่ได้เป็นตัวทำนายบ่งบอกว่าคุณจะมีการเทรดที่แม่นยำเพียงใด ถ้าเทียบกับการเทรดด้วยเงินจริงๆ เหตุผลที่ง่ายๆนะครับ และชัดเจนถ้าไม่มีเงินในการเข้าเทรดจริงๆ คุณจะไม่มีความกดดันในการตัดสินใจ ซึ่งจะเป็นความเสี่ยงเมื่อใช้เงินจริงๆเข้ามาเทรด จริงอยู่นะครับว่าบัญชี demo ช่วยในการทดสอบกลยุทธ์เราที่คิดค้นขึ้นมาและเมื่อเราเริ่มรู้สึกสบายใจและเห็นว่าน่าใช้และก็ควรจะนำออกมาใช้กับเงินจริงๆ และไม่ควรที่จะใช้บัญชี demo นานเกินไป สิ่งสำคัญก็คือการใช้เงินจริง และใช้บัญชีไมโครและเทรดด้วยเงินจำนวนน้อยๆ เป็นระยะเวลา สองถึงสาม เดือนและเทรดอย่างมีสติ ถึงจะทำให้เราเข้าถึงการเทรดที่เต็มไปด้วยความรู้สึก กลัวกังวลได้ และได้ประสบการณ์ทางกระบวนการทางจิตวิทยามากกว่าแบบบัญชี demo และการใช้เงินเทรดด้วยจำนวนน้อยๆ จะทำให้เราได้รับประสบการณ์ได้ผ่านช่วงระยะเวลาต่างๆของตลาดได้ ในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น เมื่อได้ระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นเท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้รับประสบการณ์ที่มากขึ้นตาม มากกว่าเราที่จะทุ่มเงินเข้าไปในครั้งเดียวในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ออกจากตลาดไป Mindset ที่ สาม การทำความเข้าใจว่าตลาดไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เทรดเดอร์มืออาชีพที่ทำกำไรจะตระหนักและยอมรับความจริงที่ว่าตลาดเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ไม่มีเทคนิคหรือกลยุทธ์การวิเคราะห์ตลาดใดๆที่มีความแน่นอนที่จะทำนายการเคลื่อนที่ของราคาโดยไม่ผิดพลาด เนื่องจากพวกเขาจะตระหนักดีถึงข้อเท็จจริงนี้ ดังนั้นเทรดเดอร์เหล่านี้จึงคอยดูสัญญาณว่าการวิเคราะห์ของตนเองที่เกิดขึ้นมีการผิดพลาดหรือไม่ และถ้าพวกเขาเริ่มเห็นสัญญาณดังกล่าวเกิดขึ้นแล้ว เทรดเดอร์มืออาชีพเหล่านั้นก็จะปรับตำแหน่งการซื้อขายอย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้ามเทรดเดอร์ที่ขาดทุน เมื่อเขาทำการซื้อขายแล้วมักจะมองหาเฉพาะเรื่องของตลาดที่ยืนยันว่าถูกต้อง หรือหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองและเพิกเฉยสัญญาณตลาดที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับการวิเคราะห์ของพวกเขาเอง ดังนั้นสุดท้ายก็จะมักจบลงด้วยการขาดทุนจากการเทรดที่นานเกินไปและขาดทุนจำนวนมากโดยไม่จำเป็น Mindset ที่ สี่ ที่ควรรู้จักก็คือการใช้กลยุทธ์ที่ควรจะเหมาะสมกับบุคลิกหรือตัวตนของเรามาก่อน เมื่อตอนที่เริ่มต้นเข้ามาเทรดเราจะพบกับหลักสูตรที่โฆษณากันว่าจะได้พบผลตอบแทนสูงๆในระยะเวลาอันสั้น หรือมีอัตรา win rate ที่สูงๆ พอนำไปใช้จริงก็จะเจอแจ็คพอตเข้าไปจะทำให้พอร์ตขาดทุนติดลบหนัก ซึ่งเราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราควรจะเลือกค้นหากลยุทธ์ที่ใช้ได้ผลและไม่ขัดกับบุคลิกของตัวเราเอง อย่างเมื่อบางคนเป็นเทรดเดอร์แนว scalping ก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะไม่ชอบอะไรที่ซื้อขายอย่างรวดเร็ว แต่กับบางคนกลับชอบเพราะว่าเหมือนได้ใช้เวลาในการติดตามเฝ้าดูราคาตลอด และไม่ต้องมีการถือ position ข้ามไปอีกวัน แม้ว่าบางกลยุทธ์จะได้ผลที่ดีกับเรา แต่ก็อาจจะขัดกับบุคลิกของตัวเราเองก็มีนะครับ นอกจากนี้เราจะต้องเข้ามาค้นหาว่าเราจะมีการยอมรับความเสี่ยงและความอดทนในระดับไหนเมื่อเผชิญกับการขาดทุนในพอร์ต และค้นหา time frame ที่เหมาะสมกับตัวเราเองด้วย การลองฝึกเทรดสไตล์ต่างๆดูก่อน อย่างทำการลองเทรดสไตล์ Day Trade หรือเทรดแนว Swing Trade หรือจะเป็น Position Trade หรือแนว Scalping อะไรก็ตามนะครับ จากนั้นเมื่อเลือกได้แล้วเราจะเข้ามา set up ตั้งค่าเลือก indicator ที่เราถนัดที่สุด เพราะการเทรดที่สะดวกสบายด้วยความเรียบง่ายจะเป็นองค์ประกอบที่จะช่วยให้เพื่อนๆได้สร้างกลยุทธ์ที่เหมาะกับบุคลิกของตัวเราเอง เซตที่ ห้า สิ่งสำคัญของการเข้าเทรดก็คือการป้องกันเงินทุนของเราไว้ให้มากที่สุด เมื่อเข้ามาแรกๆส่วนตัวผมจะนำเงินจำนวนทั้งหมดที่มีโดยมุ่งมั่นที่จะหาแต่กำไรและหาจุดเข้าที่คาดว่าจะต้องเอาชนะให้ได้ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะขาดทุนเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วการเข้าเทรดแรกๆเมื่อเริ่มต้น เราควรจะถามกับตัวเราเองก่อนว่าเราจะปกป้องการเงินทุน และคิดถึงว่าเราจะต้อง loss ในแต่ละครั้งก่อนเท่าไหร่ ถึงจะเข้าเทรดตั้ง limit การขาดทุนแต่ละครั้ง และคิดว่าเราจะเทรดอย่างไรให้เราสามารถที่จะอยู่ในการเทรดได้ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่ง ปีขึ้นไป มากกว่าที่จะโฟกัสแค่การเทรดครั้งสองครั้งที่ได้ผลไม่ดี แต่ควรเน้นว่าเราจะได้ฝึกฝนวินัยการรักษาเงินทุนไว้ดีพอหรือยัง Mindset ที่ หก ระดับการเกิด Overbought และ Oversold ไม่สามารถที่จะเป็นที่ยึดถือและเชื่อถือได้ในระยะยาว ดังนั้นการมีผู้ที่ซื้อมากเกินไป และราคาควรจะลดลง หรือเมื่อมีการขายออกมามากเกินไป ราคาควรจะเพิ่มสูงขึ้น ที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะเวลาที่ตลาดมีการเกิดระดับ Overbought และ Oversold จะไม่ได้หมายถึงว่าราคาจะเกิดการกลับตัวทิศทางตรงกันข้ามทันที เพราะในช่วงที่ตลาดมีความแข็งแกร่งในเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลง ตลาดสามารถอยู่ระดับ Overbought และ Oversold ได้นานเป็นเวลาหลายวันหลายสัปดาห์ หรือแม้แต่หลายเดือน มาลองดูในกราฟนี้เทรดเดอร์ที่เชื่อว่าเมื่อ อาร์ เอส ไอ มีระดับมีค่าอยู่เกิน เจ็ดสิบ หรือตรงกันข้ามคือต่ำลงมากว่าระดับ สามสิบ และบางครั้งราคาก็สามารถอยู่ได้เป็นระยะเวลานาน โดยที่ราคายังขึ้นต่อด้วยการทำจุดสูงสุดสูงขึ้นกว่าเดิมหรือต่ำลงกว่าเดิมทุกๆที่เกิด Overbought และ Oversold โดยจะเห็นการเกิด false signal เมื่อทำการ short ที่ระดับ overbought ไปตลอดทาง ที่ราคาขยับขึ้นไปโดยที่เราไม่สามารถที่จะทำกำไรออกมาได้เลยในช่วงเวลานี้ Mindset ที่ เจ็ด เส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ หลายคนอาจจะเคยใช้ indicator มา ห้าถึงหก ชนิดและใส่ลงไปในกราฟ หลังจากนั้น indicator ให้สัญญาณที่ไม่ดีก็จะได้นำ indicator เหล่านี้ออกไป และค้นหา indicator ตัวอื่นเข้ามาแทน และพอไม่ได้ผลขึ้นมาก็จะนำ indicator นั้นออกไปถัดไปจากนั้นก็ได้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีก กลับกันเมื่อได้ลบ indicator ออกไปจนหมดจนเหลือเพียงเส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ และเน้นการเทรดในโซนพื้นที่ที่ต่ำกว่า สองร้อย อี เอ็ม เอ หรือสูงกว่า สองร้อย อี เอ็ม เอ กลับพบว่าจะมีประสิทธิภาพในการเทรดที่ดีขึ้น เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการช่วยระบุเทรนด์และยังเป็นตัวช่วยในการเทรดที่ระดับแนวรับแนวต้านแบบ dynamic เพื่อช่วยในการเข้าเทรดให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น สาเหตุที่เส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ มีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าในการวิเคราะห์ทางเทคนิคจะมีการเชื่อว่าหลายๆสถาบันธนาคาร hedge fund ต่างๆล้วนใช้ในการติดตามการเคลื่อนที่ของราคา ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้กับทุกตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นคริปโตหรือ Forex Mindset ที่ แปด วินัยและความอิสระของเทรดเดอร์ การซื้อขายนั้นจะไร้ขอบเขต โดยพื้นฐานแล้วตลาดจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เสรี เราจะมีอิสระที่จะซื้อหรือขายเข้าหรือออกเมื่อไรก็ได้ โดยพื้นฐานแล้วเราจะไม่มีกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้คุณต้องเปิดหรือปิด position ที่ราคาหรือเวลาใดก็ตาม และเราจะทำอะไรก็ได้เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการ แต่วิธีเดียวที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดอย่างต่อเนื่องก็คือการกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยตนเอง ควบคุมการซื้อขายของเราและฝึกฝนวินัยอย่างเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎเหล่านั้น แต่ปัญหาก็คือเมื่อเราทุกคนรักการมีอิสระโดยสัญชาตญาณที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ และไม่ชอบที่จะมีกฎเกณฑ์และข้อจำกัดใดๆ แม้กระทั่งกฎและข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Mindset สำหรับผู้เริ่มต้นเข้ามาเทรด ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ